สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้วันนี้มาเจออัศวินม้าขาวพี่น้อง อัศวินม้าขาวเออ ป๋าบุญสายโหดครับ XCMG XE สองศูนย์ห้า ดี ครับ โอ้ สีขาว เล่นลูกรังครับ โอ้ สีขาวพอถูกใช้งานไปนานๆเนี่ย มันก็จะมีถลอกบ้างธรรมดาพี่น้อง XCMG XE สองศูนย์ห้า ดี เครื่องยนต์ก็หกสูบเพราะมันเร็วนะพี่น้อง เอ้ย โอ้โห ลูกรังงามๆแท้ กี่หล่อมากพี่น้องหนึ่งคิว เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่อง XCMG ครับหกสูบเทอร์โบของมันเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ รีดมาได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตัวครับ เออ ก็ ปั๊มก็ปั๊ม XCMG แต่ว่า ก็คล้ายๆหรือว่าเปรียบ เทียบเท่ากับ เค สาม วี ครับหรือว่าคาวาซากิหรือว่า เค พี เอ็ม จากแดนแผ่นดินใหญ่พี่น้อง โอ้เครื่องยนต์นี่ กระหึ่มเหมือนกันครับ กระบอกสีเทา บูมอาร์มลำตัวนี่สีขาวครับตัดด้วยเทา ขนาด โอ้ ยี่สิบเอ็ดตันครึ่งแล้วนะครับ ใบแท็กนั้นแปดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สองตัว เอ๊ะชอบแต่บุงกีนะ บุงกีนี่บักเอฟเลยครับ หนึ่งคิวนะ เดี๋ยวดูสดทรงเอวไม่ได้เจอนานเนี่ย ทรงเขาได้อยู่ ก็ ดูแลโดยไชน่าแมชชีนครับ <laughs> ติดไว้อยู่ติดไว้อยู่ ป๋าบูนนี่สายโหดอยู่แล้วครับ กาดข้างละตัว โอ้ตัวเดินใหญ่เนี่ย โอ้แกขุดกลบครับ เอาดินกลบหน่อย เอาลูกรังก็ไป ครับ ลูกรังสวยแต่ว่ากลบเอาหน้าดินเปิดหน้าดินก็จะเป็นลูกรังครับ เฟรมเป็นตัว X boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในครับเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก มีลาย piping ให้พร้อมครับ โอ้มีรีดมาได้ร้อยเจ็ดสิบห้าตัวนี่ไม่ธรรมดา โอ้กีนี่ห้าฟันครับ จัดจ้านมาก เสียงกระหึ่ม XCMG เออ ตอนแกะกล่องมาเนี่ยหล่อเหลาเอาการทีเดียวครับ ตอนนี้ก็ ใช้งานไปเยอะ ครับ ดูก็ดูเท่ดีครับ เท่ดี เออ โอ้ตรงนี้ถ้าปลูกทุเรียนน่าจะโอเคครับ ตัวเบียดยี่สิบสองตัน หกสูบคอมมันเร็ว เห็นบอกประหยัดเชื้อเพลิงครับนะ ตัวนี้ก็จะ โอ้มีแม่รังด้วยโอ้ มีหินด้วยครับ เอ้ วันก่อนเนี่ยไปทำงานอยู่อ่างก็ เล่นแต่โคลนครับ อ่ะ ดำวิ่งสองคันครับ วิ่งร้อยเมตรครับไปกลับก็สักสองร้อยเมตร อ๋อ อ๋อลูกรังเนี่ย สวยมากครับ เจอไปกี่ตักล่ะ เออ ของแท้น้องของแท้ มุมมุมอาร์มนี่ยังใหญ่เลย ดูสมรรถนะในการ ทำงานครับ เออ โอ้ แถมอีกบ่ ซีรีส์ห้าร้อยไปแล้วครับ เอา เอา หินเอาไปก่อนกับแม่รังครับ โอ้ไม่ได้เจอนานแต่สมรรถนะการทำงานยังโอเคครับนะ คุยกับป๋าแล้วคุยกับป๋าบูนโอ้ ก็ เครื่องยนต์ดีมากครับ ไม่มีปัญหา แต่ก็จะ โอ้ดูเหมือนเหมือนกระหึ่มเหมือนโคมัสึเลยพี่น้องนะครับ ทรงเขาเนี่ย เดี๋ยวรอดำมาครับ อ๋อจัดเต็มอุ้มครับ หนึ่งคิวน้องหนึ่งคิว หนึ่งคิวห้าฟัน ใส่ไปแล้วสองอุ้มครับเอาสาม อาจจะเป็นดินแดงก็แล้วลูกรังครับนะมันล้วนเลย ร้อยเจ็ดสิบห้าพลังม้าเนี่ยคอมมันเร็ว โอ้โห ลูกรังลึกเหมือนกันนะ <laughs> เอานี่ใส่ไปกี่ตักแล้วสี่ เออ สีขาวตัดด้วยเทานะครับ วิ่งก็เหยียบค่อยๆไปเอ้ยมักมักแต่ปุ้งกีน้องนี่ เออ สุโคยลี เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ก็ รถขุดจัดจากแดนแผ่นดินใหญ่นะครับ ใช้หน้าแมชชีน ติดอยู่บันท้าย อ่า ก็จะมี เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ก็จะเครื่องจักรครบวงจรเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์เกรดเดอร์ รถ ตีนแกะหรือว่า จะเป็นบูลโดเซอร์ครับ มอเตอร์เกรดเดอร์หรือรถขุดเล็กรถขุดใหญ่บูมสั้นบูมยาว มีหมดครับหรือว่าจะเป็นเครนนะ เครนก็มีครับ อ๋อ ปึ๊บ เออ ของแท้ของแท้ครับ ควานก่อนควานก่อน เออ <laughs> โอ้ เจอเจอหินครับ อืม โอ้บุ้งกีเขานี่หล่อมากเลย สองปุ่มครับ โอ้ สามปุ่มครับ นี่เป็นลูกรังของแท้นะครับออกแดงๆ หลอดไฟนี่ แอล อี ดี ครับ ขูดให้ดูครับ บาบูนสายโหดครับ ไป สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์นะครับ อัศวินม้าขาว XCMG ไม่ได้รีวิวมาเป็นปีแล้วครับ สีขาวๆหล่อๆเท่ๆเคยรีวิวตั้งแต่ป้ายแดงนะ ก็ ถือว่าหล่อทีเดียวครับ โอ้ สุดยอดครับพลัง เหลือเฟือ สนใจก็ใช้น้ำแมชชีนจัดให้ครับ หรือว่าเข้ามาดู YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์นะครับการทำงานหรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck หรือว่าริวอ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ